คอนยังไม่จบ <laughs> ส่งน้องขึ้นรถต่อทุกคน ใดๆแล้วเขาน่ารักอะทุกคนมัน ไม่รู้เวลาน้องอวยพรอะ น้ำตาจีไหล <laughs> ยิ่งนุกอวยพรเหมือนแบบว่า อืมเนาะนั่นแหละทุกคน ดูน้องอวยพรไปอวยพรนุกไปอวยพร นั่นแหละเก็บแต่สิ่งดีๆ ไม่ใช่แบบว่าจ้องแต่จะแบบไอ้นี่น้องเนาะ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง ใจหายเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ไปไหน แต่ เอ่อหลังๆเราก็จะเจอกันน้อยลง เพราะว่าน้องรับงานน้อยเนาะ น้องรับงานน้อย คอนเดี่ยว คอนคู่ก็จะน้อยเดือนนี้นะ จะเจอน้องน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ประหยัดเงินคิดซะว่า เออ ประหยัดเงินเรา <laughs> ประหยัดเงินเรา แต่แต่เราก็จะมาเมาท์มอยกันอยู่นะทุกคน บุ๋มจะไม่สัญญา บุ๋มจะไม่ไอ้นี่อ่ะทุกคน เนี่ยแหละบุ๋มอ่ะ คือบุ๋มกลัวถ้าบุ๋มสัญญากับทุกคนแล้วบุ๋มจะไม่ได้มาคุยไง อืม ถ้าบุ๋มจะมาวันไหนบุ๋มก็จะมาเมาส์เลย แต่แบบจะมาในช่องนี้แหละ นะ จะมาคุยกับทุกคนในช่องนี้แหละ ฟังน้องพูดมันก็แบบ อืม เนาะ ยิ่งตอนนุกพูดอะไรอย่างเงี้ย กับปายพูดมัน โอ้ย ไม่รู้อ่ะ รู้สึกแบบยังไงไม่รู้ รักเขาแต่น้องเขาก็ยังจับมือ ด้วยกันอยู่นะทุกคน อย่าปล่อยมือน้อง พวกเราอย่าปล่อยมือน้องนะ
ครับ โอ้พี่โป๊ขอบคุณครับพี่โป๊พี่โป๊ของไปไป
ใช่ แต่เป็นเมนนุกเขาบอกงี้
เยี่ยมมาก
โอเค เดี๋ยวพาไปกินยา
ทำอะไรมาครับ
มันเอ่อ เวลากินข้าวไม่ตรงเวลามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดปวดท้องปวดบิด
หน้าหน้าจอฝากบอกว่าสวัสดีปีใหม่มีความสุขมากๆครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับพี่ๆครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะ แล้วก็คิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนาทุกอย่างเลย ขอให้ ไม่ว่าไม่ว่าในปีหน้าหรือหรือต้นต้นปีเนี้ยในปีนี้มันจะเป็นยังไง ก็ยังไม่รู้หรอกแต่ว่า ก็ขอให้ทุกคนจำ จำเรื่องราวดีๆที่เคยผ่านมาจำจำเอ่อเรื่องราวที่เราเคยรักกันมาขนาดไหน จำว่าเคยทำอะไรร่วมกันมานะครับอยากให้จำไว้นะครับแล้วก็ นุ้งไม่อยากให้ลืมเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราเคยผ่านกันมาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ครับผมจะปวดครับ ก็
พี่ปายครับ
มีความสุขมากๆร่ำรวย
หน้าจอฝากบอกว่าสวัสดีปีใหม่ ให้พี่ปายมีความสุขมากๆครับ
ใช่ก็ขอ Happy New Year นะครับ เป็น เป็นการเริ่มต้นการเดินทาง อีกหนึ่งอ่าเป็นหนังสือหน้าแรกหน้าใหม่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะในปีนี้ อะไรที่หวังอยากจะทำก็ขอให้รู้แล้วก็ตั้งใจทำเพราะว่าเวลามันก็เดินไปข้างหน้าเสมอ แล้วคราวนี้ก็ปีนี้เดินทางมาเข้าสู่ปีที่ห้าที่เราได้รู้จักกันได้มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ก็ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะครับ Happy New Year ขอให้เป็นปีที่บ้าแล้วก็มีความสุขมากๆครับ ของใครของใคร
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปส่งน้องขึ้นรถด้วยกันตอนนี้รถจอดอยู่ข้างๆแล้วนะครับ รอสักครู่รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวไปส่งน้องๆขึ้นรถนะฮะ คุณ นุกธนดลนะครับจะไปขึ้นรถคันขาวนะครับส่วนไปไปโอริโอก็จะขึ้นรถ ตาเรียสีดำกลับนะฮะดูแลโดยน้าป้องนะครับนุกก็ดูแลโดยพี่ป๊อปนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีการเว้นระยะห่างไว้เนาะนะครับทักทายกัน นะครับอีกครั้งหนึ่งก่อนจะ ส่งน้องขึ้นรถนะครับ ขอบคุณหน้าจอด้วยนะครับที่ติดตามกันอยู่เสมอนะครับ
วันนี้เดี๋ยวกลับมาขอนแก่นเลย ยึดรถเลยฮะยึดรถเลย
โอเคนะครับ
จะหารับหานอนเลย
ขึ้นรถไปแล้วก็ เหลืออีกหนึ่งท่านก็คือไปไปโอริโอนะครับก็จะมีคนมาส่งน้องเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณหน้าจอที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ พบกันในคอนครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นวันไหนเดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกหนึ่งทีนะครับตอนนี้อุณหภูมิที่ลำปางสิบเจ็ดองศาครับ เหมาะแก่การนอนเป็นอย่างมากนะฮะ ดู ซี อี โอ เรานะฮะ ยังไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยนะฮะทักทายกัน โอเคนะครับฝันดีนะครับทุกคนเดี๋ยวรอรถน้องออกนะครับผมก็จะ ส่ง